Ai มันมาเราจะต้องมาใช้ Ai คนทั่วไปอาจจะบอกว่า Ai ยังไงอะใช้ไม่เป็น เป็นเรื่องของโปรแกรมเมอร์หรือเปล่า ทางปฏิบัติเนี่ยก็บอกว่าก่อนที่จะไปถึง Ai เนี่ยคุณเก็บข้อมูลให้เป็นก่อน ข้อมูลเนี่ยนะครับถ้าเอาแยกแยะเพื่อให้เข้าใจกันเนี่ยข้อมูลนี่มี สอง ประเภทใหญ่ๆนะครับ ถ้าตามที่ผมก็พยายามศึกษาเองด้วยเนี่ยนะข้อมูลประเภทแรกเนี่ยเขาเรียกว่า external data คือข้อมูลภายนอกของลูกค้า ข้อมูลแบบนี้ยกตัวอย่างเช่นอะไรครับ ภาพรวมของมูลค่าตลาด การใช้สื่อโดยทั่วไปของกลุ่มเป้าหมายนะครับ คนเป็นเพศชายเพศหญิงนะครับที่เสพสื่อแบบนี้มากกว่ากันนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ คือภาพภาพกว้างๆนะฮะอันนี้คือ external data อีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือ internal data คือข้อมูลภายในของลูกค้านะครับ เช่นข้อมูลแบบ demographic นะฮะ demographic ก็ยกอย่างเช่นอ่าเป็นผู้ชายเป็นผู้หญิงอยู่ที่ไหนอำเภออะไรนะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ ความถี่ในการซื้อเป็นอย่างไร นี่คือ internal data คือข้อมูลที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นของลูกค้าแต่ละคนนะครับ